โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอน ตั้งค่าตัวควบคุมอุณหภูมิ XHW สามพันสอง ส่วนรุ่นพี่ หนึ่งพัน แล้วก็ สามพันยี่สิบแปด เดี๋ยวสอนทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังมาทำตู้ฟักไข่ด้วยตัวนี้อยู่ แล้วก็หลายคนติดปัญหาตั้งค่างงกับค่าต่างๆ ผมจะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับ ต่อสาย ด้านออกก็จะเป็นเหลืองกับดำนะครับ ด้านเข้าก็จะเป็นดำกับแดง ผมต่อปลั๊กสั้นๆไว้อย่างนี้ ไว้เสียบให้ดูแล้วก็ด้านออกก็จะเป็นแค่หลอดไฟนะครับ หลอดไฟตัวนี้เป็นหลอดไฟปิงปองนะครับ ผมแนะนำให้ใช้อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ทำตู้ฟักไข่ เป็นหลอดไฟปิงปอง สี่สิบ วัตต์นะครับทำตู้ฟักไข่เหมือนที่เราทำเหมือนที่ผมสอนน่ะ แต่เป็นสองหลอดไว้ขวาซ้าย จะเพิ่มอัตราการเกิดกว่าหลอดเดียวนะครับ เพราะว่ามันกระจายความร้อนได้ดี แล้วก็มันก็ลูกเล็กด้วย เขาเรียกว่าหลอดปิงปองหาซื้อได้ใน Shopee ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้หลอดละเก้าบาทนะครับ ผมซื้อมาทีละสิบหลอด ตอนทำคลิปอ่ะมันไม่มีขาย เมื่อก่อนก็เคยใช้อยู่ มันมันมันหายไปช่วงหนึ่ง แต่ตอนนี้มันกลับมาแล้วไม่รู้ว่าจะหายอีกตอนไหน ก็ใช้ดีครับ ถ้ามันมีก็ซื้อมาใช้ แต่ถ้าไม่มีก็หลอด หกสิบ วัตต์ตามเซเว่นนะครับ โอเค ทีนี้เราต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เสียบปลั๊กครับ เช็คสายดีๆ เด็กน้อยอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรปรึกษาบิดามารดาด้วยนะครับ ให้เขามาดูช่วยด้วย เพราะว่ามันเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เลยนะครับ อันตรายมาก นี่ครับ นี่คืออุณหภูมิปกติ อุณหภูมิปกติในห้องเราตอนนี้คือ สามสิบสองจุดสี่ นะครับ ก็ประหลอดก็โอเค ประมาณนี้นะครับ เท่าๆกัน ทีนี้เรามาดูการตั้งค่านะครับ ปุ่มแรกคือปุ่มเซตนะครับ ปุ่มสองเลื่อนขึ้น ปุ่มสามเลื่อนลงนะครับ เราสามารถใช้เลื่อนอุณหภูมิที่เราต้องการได้ด้วยสองปุ่มนี้นะครับ การกดเมนูคือต้องกดไวนิดนึง ถ้าเราช้าอย่างเช่นอย่างนี้ เราเลื่อนอย่างนี้ปุ๊บ เราจะตั้งค่า พี หนึ่ง แต่เรารอเวลามันปุ๊บ มันก็จะกลับไปเป็นตัวเลขอุณหภูมิปัจจุบันนะครับ เพราะงั้นเราต้องไวนิดนึง P พี ศูนย์ คืออะไร พี ศูนย์ คือค่าเริ่มต้นครับ พี ศูนย์ ค่าโรงงานจะให้มาที่ ยี่สิบ นะครับ เราก็สามารถกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย สมมุติว่าเราจะเอา สามสิบเจ็ดจุดแปด เราก็กดปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ ค้างไว้ก็ได้ครับ มันก็จะไปไว ถ้าเรากดติ๊กติ๊กนี้มันก็ช่วงช่วงช้าๆเราจะเอา สามสิบเจ็ดจุดแปด แล้วก็เริ่มที่ สามสิบเจ็ดจุดหก หรือจุดห้าก็ได้นะครับ ให้ห่างกันประมาณ ศูนย์จุดสอง ขึ้นไปนะครับ ถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนเขาจะกระพริบบ่อยเกิน โอเค พี ศูนย์ คือค่าเริ่มต้นการทำงาน แล้ว พี หนึ่ง เลื่อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ พี หนึ่ง ก็คือค่าสิ้นสุดการทำงานนะครับ สิ้นสุดการทำงานก็คือองศาที่เราต้องการ เราต้องการ สามสิบเจ็ดจุดแปด ในการฟักไข่นะครับ นี่ครับ ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศา นี่ก็คือการทำงาน พี ศูนย์ อย่างเช่นนี้ครับ เดี๋ยวกดเซตหนึ่งครั้งขึ้น พี ศูนย์ กดอีกหนึ่งครั้ง เพื่อตั้งค่า พี ศูนย์ พี ศูนย์ จะให้เริ่มที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า คือค่าเริ่มต้น พี ศูนย์ ครับ ส่วนจะให้สิ้นสุดที่อุณหภูมิที่เราต้องการคือ สามสิบเจ็ดจุดแปด เราต้องไปตั้งค่า พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง ตรงนี้ครับ นี่คือ พี หนึ่ง เราตั้งค่าไว้แล้ว สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ตอนนี้เรามาดูการทำงานนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น เอ้ย ไฟแช็ก มัน สามสิบสามจุดห้า อยู่นะครับ พัดลม เอาหลอดไฟก็ได้ นี่ สังเกตนะครับ จิ้มที่หลอดไฟเลย นี่ มันจะหยุด มันจะเลยนิดนึงเพราะมันร้อน ผมเอาไปจิ้มที่หลอดไฟ แล้วทีนี้เขาจะตัดการทำงานที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด แต่นี่อุณหภูมิมันเลยมาเพราะว่าตรงนี้มันร้อนโดนหลอดไฟนะครับ เพราะว่าถ้าลดลงแล้วปุ๊บ ถ้ามันต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า ที่เราตั้งไว้ เขาก็จะทำงานครับ นี่ครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า พอดีเลย ทำงานเป๊ะนั่นคือตั้งค่าแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ โอเค นี่ครับ ให้มันตัดก่อน วางแบบร้อนๆไปเลย เรามาทำความรู้จักกับ พี สอง กันครับ โอเค เดี๋ยวให้มันนิ่งก่อน เอาอธิบายเลย นิ่งช้า พี สอง นะครับ ตัวนี้ค่าโรงงานมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ นั่นแปลว่า เราสามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับ เป็นค่า calibrate อย่างเช่นว่า สมมุติว่าตัววัดอุณหภูมิตัวอื่น มันได้ สี่สิบ องศา ทั้งหมดเลย ทั้งตัว พี่ใหญ่ทั้งสอง ทั้งตัวประหลอดได้ สี่สิบ องศา แต่ตัวเนี้ย วัดที่เดียวกันได้แค่ สามสิบ องศา เราจะทำยังไงให้มันเป็น สี่สิบ องศา นั่นก็คือ เราต้องเพิ่ม พี สอง คือค่า calibrate ครับ ค่า calibrate เพิ่มไป สิบ องศา เพื่อให้เขาได้อุณหภูมิ สี่สิบ เท่ารุ่นพี่นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งได้สูงสุดน่าจะเป็น สามสิบ บวก สามสิบ แล้วก็ลบ สามสิบ องศานะครับ นี่ครับก็จะเป็น สามสิบเจ็ด เออ ก็จะเป็น สี่สิบสาม ครับ เพิ่มขึ้นมาอีก สิบ แต่ถ้า เป็นเนี่ยครับ ค่าในห้องมันก็จะประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม ประมาณนี้ อันนี้เราเพิ่ม พี สอง ขึ้นมา สิบ ถ้าเราลดมันลงเหลือ ศูนย์ เท่าเดิม เขาก็จะเป็นอุณหภูมิปกติ เพราะปกติเขาก็คาลิเบรตมาให้เป๊ะแล้วนะครับ ถ้าใครเอาไปกด พี สอง อย่างเงี้ย ตัวเลขก็จะเคลื่อนนะครับ แต่ถ้าเคลื่อนในทางที่ถูกต้องก็โอเค แต่ถ้าเคลื่อนแบบ ผิดพลาดไปเลยก็ ก็พยายามมาตั้งดูนะครับ ให้เอาตัว ประหลอดหรือรุ่นพี่สองตัวนี้มาเทียบก็ได้ แต่ประหลอดเนี่ยร้านทเวนตี้ช็อปมีขายครับ ไปหาซื้อได้ ทีนี้มาว่าด้วยเรื่อง พี สาม พี สาม คืออะไร พี สาม คือหน่วงเวลาครับ หนึ่งคือหนึ่งนาทีครับ สองคือสองนาที ตั้งค่าสูงสุดคือสิบนาที อย่างเช่นว่า เราหน่วงเวลาหนึ่งนาที แปลว่า แปลว่าถ้าเกิดว่าอุณหภูมิ ถึง สามสิบเจ็ดจุดแปด แล้วเขาจะตัด แต่ทีนี้ถ้าอุณหภูมิลดลง ลดต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า เขาก็จะยังไม่ทำงาน แต่เขาจะนับเป็นหนึ่งวิ ไปจนถึง หกสิบ วิ ต่อให้มันลดถึงศูนย์ มันก็ถึงจะทำงานนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมให้มันตัดก่อน ตัวนี้ตัดแล้วนะครับ พอทีนี้ การทำการต่อก็คือต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะครับ อันนี้คือจุ่มน้ำเย็นเลยนะครับ นี่คือต่ำกว่าแล้วนะครับ แต่เขาก็ไม่ไม่ทำงานนะครับ เขานับเป็นเวลา หนึ่งนาที เขาถึงจะทำงานนะครับ คอยดูนะครับ ทีนี้ผมไม่มีนาฬิกามาตั้งให้ดู ดู ดูเวลาในนี้เลยแล้วกัน นี่ครับเขาก็จะยังไม่ทำงานเพราะว่าเราตั้งหน่วงไว้หนึ่งนาทีนะครับ รอก่อนครับ ประมาณหนึ่งนาทีเขาก็จะทำงานถ้าสมมุติว่าเราตั้งไว้สิบนาทีเขาก็จะหน่วงที่สิบนาทีนะครับ คือต่อให้อุณหภูมิเราแบบ แย่แค่ไหนมันก็ไม่ทำงานนะครับมันต้องรอครบเวลาก่อนตัวนี้ห้ามตั้งเด็ดขาดนะครับ สำหรับการทำตู้ฟักไข่ห้ามไปแตะต้องมันเลยครับเห็นไหมครับ ประมาณหนึ่งนาที เขาถึงจะทำงานเพราะว่าเราตั้ง พี สาม เป็นหนึ่งนาทีเพราะงั้น พี สาม ให้เหลือศูนย์นะครับ ส่วน พี สอง เป็นค่าคาลิเบตครับ ใครจะตั้งลบองศาก็ได้มันประมาณ ตั้งได้ลบสามสิบหรือไงนี่แหละครับนี่ครับได้ลบสามสิบ แล้วถ้า อุณหภูมิบวกขึ้นได้สามสิบเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นแล้ว P พี สอง ก็จำเป็นครับถ้าเกิดว่าอุณเอ่อค่ามันไม่ตรงกับตัวอื่น ถ้าวางติดกันแล้วมันไม่ตรงกับตัวอื่นเราก็ควรปรับเปลี่ยนค่าบวกลบด้วยตัวนี้นะครับหารค่าดีๆ พี ศูนย์ ย้ำนะครับย้ำ นี่ครับ พี ศูนย์ ก็คือค่าเริ่มต้นนี่ครับ พี หนึ่ง ก็คือค่าสิ้นสุดการทำงานให้ทำความร้อนถึงแค่นี้ พี สอง คือค่าคาลิเบตครับ พี สาม คือค่าหน่วงเวลาห้ามไปแตะต้องมันนะครับ ไม่ต้องแตะต้องมันเลย P P พี สอง พี สาม พี สาม นี่ห้ามแตะเลยครับ พี สอง นี่แล้วแต่ว่า อุณหภูมิ มันเป๊ะไหมแต่ส่วนใหญ่ที่ผมใช้มา ผมใช้เยอะมากเมื่อก่อนผมทำขายน่าจะเป็นร้อยตัว คาลิเบตแล้วค่าเป๊ะทุกตัวนะครับไม่ค่อยมีปัญหาแต่หลายคนก็ ส่งข้อความเข้ามาว่ามันมีปัญหามีปัญหา ให้ใช้ เอส ที ซี หนึ่งพัน ดีกว่าให้ใช้ตัวนั้นดีกว่าหรือตัวนี้ดีกว่าอย่างเงี้ย คือผมใช้มาหมดแล้ว ไอ้พวกนั้นอ่ะจะพังไวกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะทนกว่า ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรเพราะว่ามันทำงานหน้าเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะทนกว่าที่ผมใช้มา ไอ้สามพันสองครับเขาไม่ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับไม่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แต่ว่าทนกว่าแน่นอนครับ ไอ้พวกนี้ ไปไปก่อนแน่นอนเพราะมันมี delay สองตัว คือทำงานสองระบบแต่ตัวนี้คือทำงานระบบเดียวหน้าเดียวครับ โอเคแล้วนะครับ คงจะเข้าใจแบบ ชัดเจนแล้วเนาะ คือ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ ถามได้เลยในเม้นต์ก็ได้หรือว่าใน Facebook ผมก็ได้ ติดขัดตรงไหน เดี๋ยววันหลังค่อยทำไอ้รุ่นพี่สองตัวนั้นเพราะว่า จะมีคนอยากอยากทำอยู่เป็นกล่องไม้ เป็นตู้ไม้พวกนี้จะทำงานแบบสองชั้นขึ้นไป สามชั้นสี่ชั้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าชั้นเดียวลูกพี่ตัวนี้ก็เหลือแหล่แล้วครับ กับหลอดไฟปิงปองครับ โอเคครับ สวัสดีครับ